คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และมอบชุดปันสุขส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ถึงบุคลากรทางการแพทย์ ห้าพัน ชุด ถวายพระกุศลเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ในมงคลสมัยคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดปทุมธานีและคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดปทุมธานี จัดเสวนาห้องเรียนต้นแบบ Next Normal สร้างแต้มต่อวิชาชีพครู มุ่งสู่อนาคตเด็กไทย ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บุญนิวส์ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามข่าวสารดีๆกับทางบุญนิวส์ได้หลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube นะคะ บุญนิวส์ Channel ค่ะวันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนา รวมไปถึงเรื่องราวการแบ่งปันน้ำใจเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า มาฝากกันค่ะ โดยคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และมอบชุดปันสุขส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ถึงบุคลากรทางการแพทย์ ห้าพัน ชุด ถวายพระกุศลเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ในมงคลสมัยคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ วัดเขียนเขตพระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ผ่านช่องทางออนไลน์ ระบบซูม เพื่อถวายพระกุศล แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในมงคลสมัยคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคณะสงฆ์ในจังหวัดปทุมธานีร่วมประกอบพิธีผ่านทางออนไลน์ โดยภายหลังจากประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้ว ได้ทำพิธีมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน ชุด ให้กับแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดปทุมธานี รวมถึงได้มอบเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน สิบ เครื่อง และมอบวัตถุดิบประกอบอาหาร โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยรองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ็ด อำเภอ และผู้แทนคณะสงฆ์เข้าร่วมพิธีโดยได้รับเกียรติจากนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้บริหารภาคีเครือข่าย ผู้สนับสนุน เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ เพื่อสนองตามพระดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อประโยชน์เกื้อกูลด้านสาธารณสงเคราะห์ อันเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่สำคัญของคณะสงฆ์ และมีความตั้งใจร่วมกัน ในการให้กำลังใจแก่แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละสรรพกำลัง เพื่อบำบัดบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนทุกภาคส่วน สำหรับชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า นั้นนะคะ ภายในถุงปันสุข บรรจุบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนม เครื่องดื่มชนิดผง และแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก บริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัด บริษัท เอ็น ซี เอส โกเบต จำกัด พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายในจังหวัดปทุมธานี ร่วมสมทบส่งความห่วงใยไปยังแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แรงใจทุกภาคส่วน ความสามัคคีที่แสดงออก จะทำให้ทุกภาคส่วนมีกำลังใจในการต่อสู้ในการฝ่าฟันร่วมกันกับพี่น้องประชาชน เพื่อให้สถานการณ์บ้านเมืองของเราดีขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญกำลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานร่วมกันบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนมาตลอด วันนี้ทางคณะสงฆ์แล้วก็ผู้ที่ใจบุญหลายองค์กรนะครับ ได้มานำสิ่งของมากระทำพิธีมอบผ่านท่านเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ทาง ทุกภาคส่วนก็จะนำไปเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกแห่งในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี สิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ทำลงไปนั้น พี่น้องประชาชนก็ เห็นคุณงามความดีอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาร่วมกันขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกภาคส่วน
วันนี้มีความปลื้มใจดีใจมากครับที่ ได้มาเห็น ภาพนะครับของคณะสงฆ์แล้วก็บรรดาพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ว่ามาท่าน ท่านอบจนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรการแพทย์ โดยที่ทางคณะสงฆ์แล้วก็ ภาคทุกภาคส่วนเลยนะครับ ได้รวมพลังรวมใจกันนะครับ มอบถุงยางชีพครับของที่ระลึกเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรการแพทย์ทุกคนในจังหวัดปทุมธานี ผม เห็นแล้วเนี่ยปลื้มปิติใจนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีคณะสงฆ์แต่ละอำเภอท่านก็จะนำไปมอบให้ในทุกๆโรงพยาบาลในทุกๆสาธารณสุขอำเภอนะครับ ในทุกๆอพสตนะครับ แล้วก็ทุกทุกทุกหน่วยงานที่ทุ่มเทพลังใจในการที่จะต่อสู้โควิดในครั้งนี้นะครับ ผมหวังอย่างยิ่งว่าถ้าเกิดว่า พี่น้อง บุคลากรการแพทย์ได้ได้ได้เห็นความตั้งใจนี้ทุกคนจะมีพลังใจมีกำลังที่จะสู้ศึก ต่อไป แล้วก็จะ ฝ่าฟันสิ่งเหล่านี้เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนครับผมครับขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
วันนี้ก็รู้สึก ดีใจ ที่ได้มามีส่วนร่วมในการที่จะส่งมอบกำลังใจให้กับคณะแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องต่อสู้กับโควิด ซึ่งเป็นมหันตภัยร้ายแรงที่ทำให้พวกเราทุกคนลำบาก แล้วก็ในการมีส่วนร่วมครั้งนี้ก็ได้รวบรวม สมาชิกให้กันมาได้ร่วมการสนับสนุน ที่จะทำให้เราผ่านโควิดไปด้วยกันให้ได้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราคณะผู้แทนของพวกภาคเอกชนภาครัฐและก็ทางคณะสงฆ์ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะช่วยเหลือเพื่อจะได้ ให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคณะแพทย์บ้าง นะครับเพราะพวกท่านก็เหนื่อยเราก็จะเป็นกำลังใจให้คณะแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และก็ พี่น้องประชาชนทุกคนครับ ในโอกาสนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจ มีสติ ไม่ประมาท <coughs> แล้วก็ต้องระวังตัวเองเสมออย่ากาดตกนะครับ เพราะว่าถ้าประมาทเมื่อไหร่โควิดมันลอยมาทางไหนเราไม่รู้ เพราะว่าโรคพวกนี้เข้ามา ทางอากาศนะครับถ้าหรือว่าถ้าเกิดไปสัมผัสทางมือเราก็ล้างจะได้สะอาดและปลอดภัย สิ่งที่สำคัญทุกคนก็คือทุกคนอย่ากาดตก จะได้ทำให้ประเทศชาติปลอดภัยรอดพ้นไปด้วยกันครับ
ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะคะได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูมค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีและร่วมอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูมจากหลายประเทศเสมือนว่าทุกท่านได้มาอยู่ณศูนย์กลางพิธี โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรพิธีกล่าวคำถวายข้าวสารพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพและสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมผ่านซูมทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก กับการที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชนได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ทางด้านจังหวัดปทุมธานีและคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จัดเสวนาห้องเรียนต้นแบบ Next Normal สร้างแต้มต่อวิชาชีพครู มุ่งสู่อนาคตเด็กไทย ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ
เทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยม
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา จังหวัดปทุมธานีและคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี
เวทีเสวนาของเราในวันนี้เราจะมีของรางวัลแจก
โดยศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดปทุมธานี
และในลำดับต่อไปกล่าวความเมตตานะครับอย่างไรนะครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับ
ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ได้ร่วมกันดำเนินงานโครงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่สถานศึกษา
ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านสนว่า สวัสดีท่านสนวชิราวิทย์นะครับยินดีต้อนรับนะครับแขกพิเศษของเราแรก
เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก โรงเรียนรักษาศีลห้าจังหวัดปทุมธานีอย่างต่อเนื่อง
ครับผม เรียกได้ว่านะครับ
เพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
มีความสุข มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนดีนะครับ
ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม
และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ
นำวิชาการด้วยบทฝึกนิสัยบัณฑิตนักปราชญ์
เราต้องใช้ อาศัยการร่วมมือจาก
รักบวรรักศีลห้า
ทั้งคณะผู้บริหารคุณครูแล้วก็ชุมชนนะครับ
รักปทุมธานี จึงได้กำหนดให้มีการดำเนินงานโครงการประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อีกทั้งเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเป็นคุณครูแล้วเนาะนะครับเกิดจากการทดลอง
ในรูปแบบ New Normal ขึ้น
การเปลี่ยนแปลงนะคะ
และมีการจัดเสวนาในหัวข้อ
และตอนแรกเริ่มแรก เป็นห้องเรียนที่
ห้องเรียนต้นแบบ Next Normal
ท่านผู้บริหาร
สร้างแต้มต่อวิชาชีพครูมุ่งสู่อนาคตเด็กไทย
ท่านเลือก ให้เป็น ห้องเรียนต้นแบบ ในปี
ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับว่า
โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ด้วยนะครับหนึ่งนะคะเป็นห้องเรียนต้นแบบอยู่สองห้องนะครับ
ประธานโครงการ กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา และวิทยากรรับเชิญ จากนั้นนายวัชรวิทย์ศิรพัฒน์วีรกุล ศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่ ได้กล่าวเสวนาในหัวข้อ โครงการตอบโจทย์เขตพื้นที่การศึกษาได้อย่างไร ส่วนทางด้านนางสาวสุภศรีชุมแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรร ได้กล่าวเสวนาในหัวข้อ ทำห้องเรียนต้นแบบอย่างไรให้ได้เลื่อนวิทยาฐานะ และทางด้านนางกำไลปานม่วง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจารุสรบำรุง ได้กล่าวเสวนาในหัวข้อ บทฝึกพัฒนานิสัยสู่ Best Practice วิจัยในชั้นเรียน สำหรับการจัดเสวนาผ่านแอปพลิเคชัน
นะครับของเสวนาของเราเนาะนะครับแต่กิจกรรมของโครงการนี้ยังไม่ลืมต้องสมัครเข้าร่วมโครงการก่อนหลังจากที่เขาสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วจะสังเกตนะครับว่า
Zoom ในครั้งนี้ มีทั้งครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนจำนวนกว่ายี่สิบรูป รวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษาและคุณครูกว่า สองร้อยแปดสิบท่านเข้าร่วมเสวนาใน
บน การ์ดของเราเนี่ยจะมีคิว
ครั้งนี้ค่ะ
อาร์โค้ดการลงทะเบียนการเข้าร่วมการปฐม
เราไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับกิจกรรมงานบุญของทางธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ได้จัดโครงการบวชพระทุกเดือนรุ่นที่ สี่สิบสาม ค่ะสำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณวัดกลางสว่างอารมณ์ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี โดยคณะเจ้าภาพคณะผู้ปกครองสาธุชน และนาคธรรมทายาทได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณเพื่อตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก่อนจะได้ประกอบพิธีรับผ้าไตรและบาตรจากนั้นนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีบรรพชาและอุปสมบท ท่ามกลางความปลื้มปิติของพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ยกตนขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย อีกทั้งยังจะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการบวชของบุตรหลานในครั้งนี้ด้วย และในโอกาสนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทแก่พระธรรมทายาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง จากนั้นคณะเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชนได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยแด่พระภิกษุบวชใหม่ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง สำหรับโครงการบวชพระทุกเดือนจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ชายไทยได้บวชทดแทนคุณบิดามารดา แสวงหาพระรัตนตรัยภายใน ฝึกฝนอบรมตนเอง ปฏิบัติตนเป็นพระแท้ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยได้จัดต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ สี่สิบสาม แล้วโดยภายหลังจากที่ได้อุปสมบทแล้วนะคะ คณะพระธรรมทายาทจะได้เข้ารับการฝึกฝนอบรมตนเอง ณ ธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ จากจังหวัดลพบุรีนะคะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว รวมไปถึงผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ณ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นสังฆทาน สำหรับพิธีบุพเปตพลี เป็นการทำบุญที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ดังเช่นครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งแคว้นมคธ ได้กราบทูลอาราธนาสมเด็จพระศาสดา และนิมนต์คณะสงฆ์ไปรับมหาทานที่พระราชนิเวศ เพื่อทำพิธีอุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติของพระองค์ เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายผ้าและไทยธรรมต่างๆ และทรงอุทิศพระราชกุศลแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ดังนั้นพิธีบุพเปตพลี จึงเป็นอารยประเพณีที่ชาวพุทธได้สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นิยมทำบุญกันในวันพระใหญ่ ซึ่งการได้มาทำบุญในครั้งนี้นะคะ เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู ระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปด้วยค่ะ จากกิจกรรมงานบุญภายในประเทศค่ะ เราไปร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างแดนกันบ้างนะคะ ติดตามเรื่องราวดีๆนี้ได้กับคุณยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลในช่วง World News ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับช่วง World News ในวันนี้ก็ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายอิบารากิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายอิบารากิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลห้า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ถวายผ้าไตร พร้อมทั้งถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร และในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมทั้งได้เทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง แม้จะเกิดสถานการณ์โรคระบาด แต่ก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของทุกท่านค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ก็ได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปรีดามัสบาร่า กัลยาณมิตรออนอุมาโมกิ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีสวดบุพเปตพลี และได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วไปสู่สัมปรายภพค่ะ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้ว โดยตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล โดยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณและมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้ไปให้ถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อได้เห็นภาพกิจกรรมดีๆเช่นนี้แล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทุกท่านก็ยังคงร่วมกันสั่งสมบุญและปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง และช่วงนี้ World News ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และสำหรับในช่วงนี้ค่ะบุญนิวส์มีสถิติ สิบ อันดับแรกภายในประเทศในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทยไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับสอง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับสาม จังหวัดปทุมธานี อันดับสี่ จังหวัดอ่างทอง อันดับห้า จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับหก จังหวัดเลย อันดับเจ็ด จังหวัดนครพนม อันดับแปด จังหวัดนครราชสีมา อันดับเก้า จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับสิบ จังหวัดสกลนคร ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งแก้วภูทรแปด อันดับสองนครหลวงสิบ อันดับสามนครหลวงหนึ่ง อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงสิบสาม อันดับหกนครหลวงสิบเอ็ด อันดับเจ็ดนครหลวงสิบสี่ อันดับแปดนครหลวงแปด อันดับเก้านครหลวงเก้า และอันดับสิบนครหลวงห้า คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะบุญนิวส์มีผังรายการซูมที่น่าสนใจนะคะ มาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ เพื่อจะได้มีโอกาสในการสั่งสมบุญและได้ร่วมกิจกรรมดีๆผ่านซูม มุ่งสู่เป้าหมาย สิบห้า ล้านซูมไปพร้อมกันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สี่ Meeting ไอ ดี เก้า เจ็ด สอง แปด แปด สอง สาม สอง สาม เจ็ด หนึ่ง Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาขอเชิญทุกท่านพบกับรายการธรรมะเพื่อประชาชน ชาดก ห้าร้อย ชาติ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สอง ห้า หก สี่ สแลช หก เจ็ด สแลช สี่ Meeting ไอ ดี แปด หนึ่ง สาม สอง สอง เจ็ด สี่ สาม สอง เจ็ด สาม Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สอง Meeting ไอ ดี เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญฟังธรรมะพิเศษเรื่อง อย่าดูเบาในโทษ แม้เพียงเล็กน้อย โดยพระอาจารย์สหรัฐธีรสุนทโร รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก้วเมืองเลย ดอท คอม สแลช ซูม Meeting ไอ ดี แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา ศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวงหก ออนซูม รับฟังธรรมะจากพระครูธีรยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพุทธบาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เอ็น หก สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า หก เก้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที และก่อนจากกันในช่วงนี้นะคะ ยังคงต้องย้ำเตือนไปถึงคณะพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะ ให้ความสำคัญนะคะในการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝาก คุณผู้ชมสามารถติดตามบุญนิวส์ได้นะคะ ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube ค่ะ บุญนิวส์ Channel ส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปาปานังขันติมูลังนิกันตติความอดทนย่อมตัดมูลเหตุแห่งความชั่วทั้งปวง สำหรับวันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ